สวัสดีครับ วันนี้เรามารับรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Honda jazz ปี 2020 คันนี้นั่นเองนะครับสำหรับใครที่หารถกระทัดรัดสมรรถนะดีอัตราเร่งดีเครื่อง 1,500 ซีซีคันนี้เด็ดเลยนะครับ เลขไมล์ตอนนี้แค่100,000กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถปี 2020 ตอนนี้ปี 2025 นะครับ ก็ตกวิ่งเฉลี่ยปีละ 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถือว่าวิ่งไม่เยอะเลยนะครับ จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือทัศนวิสัยกระจกบานหน้ามันใหญ่มากนะครับ มีกระจกลดมุมอับสายตาด้านซ้ายด้านขวานะครับ กระทัดรัดคล่องตัวแล้วก็ทัศนวิสัยดีภายในกว้างใหญ่นั่งหัวสูงๆอย่างผมเนี่ยสูง 173 หัวก็ไม่ติดนะครับ ภายในมีที่เก็บของคอนโซลกลางนะครับ ด้านแผงข้างประตูนะครับ ด้านคอนโซลด้านหน้านะครับ หรือช่องเก็บของด้านล่างนะครับ มี power outlet มีที่วางของให้แบบเยอะมาก เป็นรถที่เหมาะกับวัยรุ่นที่มีสัมภาระเยอะๆ มีของจุกจิกเก็บตามซอกตามมุมตามขอบอะไรเยอะแยะอะไรพวกเนี้ยถือว่า work มากๆนะครับ วันนี้ขับจากนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ใช้ความเร็วไม่เยอะครับ ตามกฎหมายกำหนดนะครับ เท่าที่เห็นเลยนะครับ รอบเครื่องใช้ในการเดินทางอยู่ที่ 2,000 รอบ ประหยัดน้ำมันมาก ผมเติมน้ำมันมาแค่ 500 ถึงสุราษฎร์ยังเหลืออยู่เลยนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่สมรรถนะก็ดีนะ อัตราเร่งในพิกัด 1,500 ซีซี work เลยนะฮะ แล้วก็ไม่กินน้ำมันด้วยนะครับ ภาษีหมดกรกฎาปี 2568 ก็คือปีนี้นะครับ ส่วน book service คู่มือการใช้งาน คู่มือวิทยุทุกอย่างของรถเนี่ยให้มาครบเลยนะครับ เจ้าของมือเดียวออกห้างป้ายแดงที่สำคัญเช็คระยะที่ศูนย์บริการ Honda ทุกครั้งไม่เคยขาดนะครับ การันตีไม่แท้แน่นอนและเจ้าของดูแลดีมาก ล่าสุดเพิ่งเข้าเมื่อวันที่ 22 เดือน 2 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองเพิ่งเช็คระยะมานะครับ ฉะนั้นใครเอาไปนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลย ได้รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง ได้รถโครงสร้างเดิมและดี 100% นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นรถที่เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีเข้าศูนย์ทุกครั้งเช็คระยะไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอารถไปทำอะไรให้บ้าง เอาหาปากกากระดาษมาจดนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ นะครับ เดี๋ยวผมพ่นกันสนิมให้แล้วผมก็ขัดสีเคลือบแก้วภายนอกเอาแบบแววฉ่ำๆเลย โอ้แล้วภายในก็สปาซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้ออบโอโซนให้ เอาพูดง่ายๆนะครับรถ service พร้อมใช้นะครับ ยางก็ใหม่นะครับ แล้วก็สวยงามสุขภาพดีปลอดภัยห่างไกลจากสนิมภาษีพรบเต็ม เอาไปใช้อย่างเดียวครับผมได้รถมือเดียวสภาพดีๆอย่างนี้ อดใจไหวไหมล่ะ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครสนใจ Honda Jazz คันนี้นะครับ รถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงปี 2020 รถดูแลเป็นอย่างดีเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ผมขายราคาเบาๆแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย แล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ 6,900 บาทไหวไหมกับรถขนาดเครื่อง 1,500 ซีซี สมรรถนะดีประหยัดน้ำมันด้วย และอเนกประสงค์ขนาดนี้ดูเอานะครับว่าการพับเบาะปรับเนี่ยมันได้อเนกประสงค์แค่ไหนนะครับ จะพับราบพับเต็มพับบางส่วน หรือว่ากระดกที่นั่งขึ้นมาทำอย่างไรได้หมดเลยสำหรับรถคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถใช้ส่วนบุคคลกระทัดรัดประหยัดน้ำมัน และอเนกประสงค์ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าได้ยี่ห้อตลาดยอดนิยมไปใช้งานในสภาพรถที่ดีมากๆ ปีก็ใหม่นะครับ แล้วก็รถพร้อมใช้เลยสนใจรีบทักมาด่วนเลยแหละ